Excellent. Great. ฮัลโหล สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับครูบอลก็จะนำเสนอนะครับว่าเราเนี่ยสามารถเก่งภาษาอังกฤษนะครับกับ TikTok ได้อย่างไรนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอป TikTok ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนหน้าที่เป็นDiscover ตรงนี้นะครับ Discover ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนในส่วนด้านบนนี้นะครับ เลื่อนในส่วน TikTok Uni นะครับตอนนี้ TikTok ก็มีแคมเปญนะครับให้ครูอาจารย์เนี่ยแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยหลากหลายคนเนี่ยนะครับ creator นะครับออกคลิปนะครับ ปล่อยคลิปสอนออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะครับนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่า จะเป็นคลิปอังกฤษเนี่ยมีคลิปอะไรบ้างนะครับ TikTok Uni นะครับตรงนี้ TikTok Uni นะครับ <coughs> เราก็จะมีคลิปหลากหลายเลยนะครับครูแนะนำนะครับในคลิปนะครับก็จะมีคลิปของครูลูกกอล์ฟนะครับครูลูกกอล์ฟนะครับ
Hi วันนี้พี่ลูกกอล์ฟมีข่าวดีมาฝากจาก TikTok นะครับพบกับ
ก็จะมีหลายคลิปที่
TikTok Uni 15 พฤษภาคมนี้จ้า
ครูลูกกอล์ฟก็ แนะนำภาษาอังกฤษเราสามารถกด
เอ๊ะ
ต่อไปได้นะครับโดยตรงนี้ถ้าเรายังไม่กดเพิ่มเพื่อนเนี่ย
ว่าแต่ Uni อันนี้มันคืออะไรนะอันนี้คำเต็มๆมันมาจาก University ที่แปลว่ามหาวิทยาลัยนั่นเองนะดังนั้น
เราสามารถกดเครื่องหมายบวกลงไปตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิด ยังไม่เพิ่มเพื่อนนะครับก็กดลงไปแล้วก็เลยเข้าไปดูที่ในส่วนของคลิปของครูแต่ละท่านได้เลยนะครับก็สามารถกดดูได้นะครับแล้วก็จะเป็นอาจารย์อดัมนะครับนี่ตรงนี้นะครับ
TikTok Uni
ครับผมอาจารย์อดัมแบรดชอว์นะครับจะมาบอกว่าในวันที่ 15
นะครับก็สามารถกดไปดูคลิปของอาจารย์อดัมได้นะครับนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายคลิปเลยนะครับ ตรงนี้ในส่วนนี้แนะนำของครูบอลนะครับ ก็พิมพ์ว่าครูบอล underscore underscore และเอกรัตน์นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนนะครับไปเพิ่มเพื่อน แล้วก็สามารถเข้ามาดูคลิปได้นะครับก็จะมีหลายบทเรียนเลยที่ครูได้ทำเป็นคลิปสอนออนไลน์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีพวกคลิปแบบสนุกสนานเฮฮาบ้างนะครับอย่างล่าสุดก็จะเป็นคลิปแต่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
สวัสดีครับ เรามารู้จักคำและวลีนะครับ ภาษาอังกฤษที่นิยมใช้ในการชมกันนะครับ อย่างง่ายๆนะ
นะครับ ก็จะมีคลิปง่ายๆด้วยนะครับสอนนะครับ ก็ลองเข้าดูนะครับ Hello everyone Basic English EP 1 นะครับนำเสนอการทักทายเวลาเจอกันครั้งแรกนะครับ Hello, my name is Ball. What's your name? โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ หลากหลายคลิปนะครับ หลากหลายครูหลายท่านเลยนะครับ TikTok Uni นะครับ ทวนอีกทีนะครับ TikTok Uni แล้วเข้าไป แล้วก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้นะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ หรืออาจจะมีอีกแฮชแท็กอันนึงนะครับ เขียนพิมพ์ว่าเก่งภาษากับ TikTok โอเคไหมครับ หรือลองดูเก่งภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับครูยังไม่เคยเข้าเลยเก่งภาษากับ TikTok ก็จะมีคนเนี้ยนะครับ
ขั้นตอนง่ายๆที่จะทำให้ภาษาอังกฤษของคุณดูแพงอย่างไม่น่าเชื่อ
ก็จะเป็นคนที่สอนอังกฤษนะครับได้ดีออกเสียงได้ดีนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับ
เลิกใช้ that's very good แต่ให้ใช้ that's brilliant
เราก็กดบวกลงไปนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเขา
เลิกใช้ that's very bad
นะครับ เพิ่มเพื่อน
แต่ให้ใช้ that's awful
เพื่อที่จะได้เวลาเขามีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นคลิปของเขา
เลิกใช้ I'm very tired แต่ให้ใช้ I'm exhausted
นะครับเนี่ยกดบวกลงไปเห็นไหมครับ
เลิกใช้ it's very interesting แต่ให้ใช้ it's fascinating
โอเค แล้วก็
เลิกใช้ it's very
คราวหลังเราก็สามารถดูคลิปของเขาได้เวลาเขาได้นำเสนอคลิปใหม่ๆนะครับเมื่อกี้เก่งภาษากับ TikTok นะครับ เก่งภาษาอังกฤษเมื่อกี้เห็นแวบๆเก่งภาษาอังกฤษก็จะเป็นคลิปของครูที่เขารวมๆกันไว้นี่ก็มีหลายคนเลยนะครับคนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
การออกเสียงที่ถูกต้อง salad ไม่ใช่
ครูพี่แอนนะครับ
สลัด
เพราะถ้าเราไปพูดออก
นะครับ ก็มีหลายมีนี่
คนที่อยากเก่ง ภาษาอังกฤษ
Teacher Mike นะครับ
อย่าลืมติดตาม Facebook Page ของ Teacher Mike ด้วยนะครับ
ไหนกดบวกไปเพื่อติดตามคลิปเขา นี่ก็จะเป็น
อันนี้อยากแชร์มากเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นความรู้ใหม่ของหลายคนได้นะคะน้องอาริสา
เรียนเหอะอยากสอนนะครับ นะครับเก่งภาษาอังกฤษนะครับก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับเก่งภาษาอังกฤษ TikTok Uni เก่งภาษากับ TikTok นะครับนี่ส่วนที่เป็นคลิปนะครับที่เราสามารถเรียนรู้นะครับจากนะครับ creator ภาษาอังกฤษหลากหลายท่านนะครับ สอนภาษาอังกฤษนะครับแล้วจะมีคลิปอะไรบ้างที่เราสามารถเรียนรู้จากเอฟเฟกได้นะครับนอกจากนี้เราก็สามารถยังทำเอฟเฟกได้นะครับทำเอฟเฟกนะครับได้โดยที่จะมีเอฟเฟกหนึ่งที่ครูจะนำเสนอนะครับเอฟเฟกที่ลองหาเอฟเฟกนี้นะครับ สอนภาษาตรงนี้นะครับสอนภาษามันก็จะมีให้เราชี้คำนะครับ ชี้คำให้ถูกต้องนะครับนะครับ อย่างนี้ชี้คำเป็นต้นนะมันก็จะถ้าเราชี้ถูกมันก็จะมีเครื่องหมายถูกนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับ เป็นเอฟเฟกสอนภาษานะครับนอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถ duet กับTikTok Teacher ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นลองดูคลิปครูบอลแล้วกันก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ครูบอลได้ทำไว้สำหรับการ duet นะครับ ดูตัวอย่างนะครับเนี่ยดูตัวอย่างของการ duet นะครับ
Hello everyone
นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆนะครับที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะครับ
แล้วก็
ครูบอลเนี่ย
กดตรงนี้นะครับเครื่องหมายที่มีขีดตรงนี้นะฮะสามขีดตรงนี้นะครับ
จะ ขอ duet กับนักเรียนนะครับนะลอง
แล้วก็ไปที่ duet นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ duet
duet กันนะครับ โดยครูจะถามเป็นประโยคภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ให้ นักเรียนตอบนะครับ
DUET duet ครูพูดอะไรนักเรียนก็สามารถตอบตามที่ครู ถามได้นะครับดูนะครับตัวอย่างเช่นนี้นะ
Hello everyone สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆนะครับที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะครับครูบอลนะครับครูบอลเนี่ยจะขอ duet กับนักเรียนนะครับนะลอง duet กันนะครับ โดยครูจะถามเป็นประโยคภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนตอบนะครับเริ่มนะครับ What is your name?
My name is
What is your name?
My name is Ball โอเคประมาณนี้นะครับ
How old are you?
I am 30
How old are you?
I am 38 years old แล้วเราก็สามารถกด ถูกแล้วก็กด โพสต์ได้ตามปกตินะครับ ถ้าเราต้องการที่จะโพสต์นะครับ นะครับ มีครูอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่ครูบอลจะแนะนำนะครับ ลอง search ว่า teacher นะครับ Max นะครับ อันนี้น่าจะพิมพ์ว่า TEACHA แล้วก็ _MAX นะครับ teacher Max นะครับ ได้ทำคลิปหลายคลิปเลยที่น่าสนใจที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถ duet
สวัสดีครับ
นะครับ duet กับ Teacher Max ได้นะครับเช่นดูนี้นะฮะ คลิปอะไรดีอย่างที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมพูดภาษาไทยคุณแปลเป็นภาษาอังกฤษโอเคไหมครับ หมูปิ้ง
เนี่ยเราสามารถ duet ได้นะครับ
Grilled pork
duet ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ duet นะครับ
ไก่ย่าง
เนี่ยเราก็กดอัดนะครับ
สวัสดีครับ ผมพูดภาษาไทยคุณแปลเป็นภาษาอังกฤษโอเคไหมครับ หมูปิ้ง
Grill pork ใช่เห็นไหมครับ โอเค
Grilled pork
grill pork
ไก่ย่าง
grill chicken
Grilled chicken.
ประมาณนี้นะครับ Teacher Max นะครับ Teacher Maxim นะครับลองไป search ดูนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับผู้ชมแล้วก็เด็กๆนะครับ สามารถลองไปฝึกเล่นแล้วก็นำไปใช้ดูนะครับขอให้เก่งภาษากันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ See you later.